บอกบรรจุเลย อยู่ติ
อันนี้ก็ได้สร้างพระประธานสูง17 เมตร
โอ้น่ะ
แต่ทั้งเพีย ทั้งพวกก็ได้สร้างมหาเจดีย์17 เมตรที่กัน วัดเมื่อกับมาแล้วนี่เนี่ย
โอ้โหเห็ดทางไม่ร้อนหรอกเนี่ยเดินไปได้นะ
ได้ทุกคนก็เป็น
นั่น
ว่าผมที่หนาข้างบนหมดอะ เดินไปได้ย่างไปไหนก็ได้ย่างรถ
อืม
ตกใจหมดแล้วเหรอเสียแล้วก็มาเสียเลยเพราะว่าแกมาเห็นเด้อ ยังไม่ได้เห็นเด้อเพิ่งเสร็จเพิ่งฉลองเลยเสร็จแล้วฉลองเลย อู้หล่นแล้ว
นะ ตรงที่ถ่ายอย่างไร
แต่ว่า ช้างเอราวัณสามเศียรทรงเครื่องชั้นสูง บ่มี พวกรูปนั่งข้างบนทรงเครื่องชั้นสูง ทรงเครื่องอย่างเดียวมันก็ดูสุดยอดเลย <coughs> ค่าแบบค่าแต่งคนหน่อยๆ มองเสวตฉัตรเนี่ยท่านนี่ รูปพระพิฆเนศเนื้อดก อันนั้นเนื้อเหล็กไหลนี่ก็เนื้อเหล็กไหล นี่คือเนื้อข้างบนเลยข้างบนชัดเลย
โอ้ยอยาก
แต่
เตรียม
ก่อนแม่เผึ่งตัวยังไม่ได้พระเสาะเลยไปหาที่ออกคนประกาศมาเลยไปกินทุกอย่างมันอะไรต่อคนเลย โอ้จะไปเออไปเถอะ วันนี้ยังไม่ถือว่าจุดปวดจุดแข็งจะได้ง่ายกับทางทั่ววันนี้ไหม เนี่ยตะกี้อยู่นี่ วันนี้เผึ่งนี่นะอยู่ข้างล่างน่ะในท้องเนี่ยก็เลยง่ายกับทางทูบนี้เวลาจุดทูบเนี่ยทูบมันความมันพยายามบินออกมานะ พอดีมันว่าไปมาก็ง่ายหนีหรือวะ โอ้ขับบ่ง่ายอยู่เหมือน ลองมึงแหละมาบ่ฮอดน่ะ เห็นไหนบัดเนี่ย
เออแสดงว่าพักกันหูก็พูดได้ยินว่าไปทางหนองเลียหนองเลียเนาะบอกเขาน่ะ พักกันลัดมาทางหนองเลียว่าซั่นบอกอยู่
อาจจะบอกวิธีขึ้นไปบัดเนี่ย แล้วก็ย่างขึ้นไปทั้งเส้นนี้ ย่างไปเลยย่างไปที่อ๋อปุ่นอ่ะเป็นร้านที่บินลงก็ได้ทั้งปุ่นอ่ะรถแล้วจอดข้างบนก็ได้งานลงมาลงก็ตรงก็ได้ รอบตลอด
ได้โอกาสกัน
2 ปี 11 เดือนค้าง เพียงเสียบด้วย มันบอก10 กว่าล้านคน มันนี่ก็เป็นหินเป็นอย่างก้อนหินแบบที่ไหนที่มาไทยออกไปเพื่อน ดินมาถม แล้วเฮ็ดบ่ได้ เอาดินมาถมหินแล้วก็เอาหินมาถมดิน เนี่ย <laughs> ลองดูเฉพาะไอ้พื้นที่ก็เบิดหลายแล้วนะเอาดินมาถมหินแล้วก็เอาหินมาถมดิน โอ้ ดอก